สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ญาณทัศนะของเรา เมื่อตอนที่แล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมติดตามชมอยู่ แล้วก็มาต่อด้วยตอนนี้ ท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่า สิ่งที่เรานำเสนอไปสนทนาไปร่วมกันกับอาจารย์หมอปุณณวัฒน์ เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย พิจารณาด้วยความ แยกแยะว่า เรากำลังพูดถึง กิเลสขออภัยพูดถึงตัณหา ซึ่งเป็นตัว ฐานของกิเลส ที่มันบุกทะลวงไป ในชีวิตของคนอย่างไม่คิดเนี่ยนะครับ จนทำให้คนบางคนเนี่ย สิ้นอนาคตลงอย่างน่าเสียดาย เพราะว่ามันบุกแรงเกินไป มันทะยานอยากมากเกินไป จนเกินขนาดของพรหมลิขิต แล้วร้ายยิ่งกว่านั้นก็คืออัตตาคือ ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตน ยังมา ช่วยเป็นหางเสือ หรือเป็นพวงมาลัย ให้มันบิดผิดทิศทางของพรหมลิขิตไปอีก ถึงเราจะเปรียบเทียบเหตุผลอย่างไรออกไปสู่เรื่องไหนกว้างไกลเท่าไรลึกแค่ไหนท่านขอให้ท่านผู้ชมอย่ากังวลว่า เรากำลังหลงทางหรือพูดแบบเลอะเทอะนะครับเพราะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เรากำลังพูดกันถึงปัญหาของ กิเลสตัณหาและอุปาทานครับขอสวัสดีอาจารย์หมอปุณณวัฒน์ก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์หมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมกลัวว่าท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
จะหาว่าเรานำเสนอโดยไร้ทิศทาง
ครับ
นะครับแต่จริงๆคือ เรากำลังพาท่านผู้ชมเนี่ย ให้พิจารณาความละเอียดถี่ถ้วนของพรหมลิขิต
ครับ
ว่าพระพรหมเนี่ยท่านเป็นเทพที่มีความล้ำลึก
อืม ครับ
อะไรที่คิดมนุษย์คิดว่า หยวนหยวน ทำไป ท่านไม่รู้หรอกอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เรื่องนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอข่าวที่แล้วของเรา อาจารย์หมอพอจะนำมาย้ำอีกสักนิดได้ไหมครับ ครับ
อ๋อ ในเรื่องของบุคคล3ประเภทใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ก็คือประเภทแรกที่ว่า มีรับแต่โอกาสคือโอกาสดีๆเข้ามาตลอด
ชีวิตจำเริญ
ชีวิตนี่ก็
รุ่งเรืองจำเริญ
ราบรื่น ครับเกิดในช้อนเกิดคาบมาช้อนเงินช้อนทองนะครับ
ครับ ครับ
มีอะไรก็ได้ดั่งใจ
ครับ
นะครับทำอะไรนิดหนึ่งก็สำเร็จทำอะไรหน่อยหนึ่งก็สำเร็จ
ครับ
นะครับเหมือนกับเทพ ช่วยเลยนะครับ
ครับ
เหมือนอย่างนั้นเลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ ได้บ้างเสียบ้างนะครับก็คือหมายความว่า
ลุ่มลุ่มดอนดอน
ลุ่มๆดอนๆ
ครับ
บางครั้งก็ได้โอกาสที่ดีบางครั้งก็ทำยังไงก็ไม่ได้นะครับก็คือไม่ พอๆกัน
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่พอๆกันนะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้เป็นเรื่องของธรรมดามนุษย์
ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอกลุ่มประเภทนี้เนี่ยมากที่สุด
ครับชีวิตท้าทาย
นะครับ ครับ
ครับ
ชีวิตท้าทายว่าถ้าเกิดว่าโอกาสเข้ามาเนี่ยคว้าได้ไหมคว้าได้ก็พูดไปเลยแต่คว้าไม่ได้ก็ลงไป
ล่วงลงไป
นะครับก็
แล้วก็มีโอกาสขึ้นมาใหม่อีก
ครับ
ลุ่มลุ่มดอนดอนนะฮะ
เจอได้อีกมีโอกาสได้อีกนะครับพวกนี้ก็เป็นพวกรอโอกาสโอกาสที่จะเข้ามาดีๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่
เราจะเรียกว่า
น่าเห็นใจที่สุด
ส่วนมากจะไร้โอกาส
ครับส่วนมากจะไร้โอกาสก็คือว่าทำเยอะ ได้น้อย นะครับ
เกือบจะ
ทำเยอะไม่ได้เลย
ฮะ ครับ
นะครับคือโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เล็กน้อยแล้วก็ทำแล้วก็ได้ผลน้อย
ครับ
นะครับกลุ่มนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้ว ก็ยังถือว่าคง ยังเป็นที่จะโชคร้ายซ้ำซ้อนในขนาดนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่เล็กกว่ากลุ่มที่2 นะครับซึ่งในกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นต้องเป็นกลุ่มที่เราจะต้อง
ครับ
ให้ความรู้ความเข้าใจกับเขานะครับว่าโอกาสที่เข้ามาแล้วต้องคว้านะครับและคว้าแล้วทำยังไงกติกามีกติกายังไงไหมนะครับเพราะมีบางท่านที่สงสัยว่า ว่าถ้าเรามีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเราคว้าเนี่ยนะครับมีกติกาอย่างไรไหมมีกฎกติกาอะไรไหมที่ว่าเราจะต้องทำนะครับเพื่อให้ได้โอกาสนั้นเน่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรานะครับตอนนี้อาจารย์ธวัชต้องลองขยายดูครับ
ครับ ครับผมขอย้ำอีกทีครับท่านผู้ชมครับเรากำลังจะพูดถึงว่าชีวิตของคนที่เกิดมาตามกรรมเนี่ยนะครับ หรือเกิดมาตามพรหมลิขิต หรือเกิดมาใน สัญญาของการเกิด ที่เรียกว่าเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างกรรมเนี่ย บางทีเราไม่รู้วิธีสร้างกรรม
ครับ
เราก็สร้างความต้องการ ในชีวิตเนี่ยโดยใช้ตัวตัณหาเนี่ยเป็นตัวนำร่อง บุกทะลวงไปโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง
ครับ
ตรงนี้ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็ อาจจะประสบความสำเร็จในเบื้องต้น
ครับ
และประสบความหายนะไหมก็อาจจะประสบความหายนะอย่างชนิดที่ว่า น่าสมเพชเวทนาทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเตือนว่า
ครับ
อย่างไรอย่างไรคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพันธะ ไม่มีทันพันธะคือไม่มีสัญญากรรม นะครับยังไงยังไงตัวเองเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับภูมิที่5เนี่ย
ครับ
ยัง น้อยที่สุดก็ต้องมีสัญญากรรมในพรหมลิขิต
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราจะเปรียบ31ภพ31ภูมิเนี่ย จริงอยู่เราเป็นภูมิที่
ครับ
5แต่ไม่ใช่หมายความว่า เรา จะพ้นจากอำนาจของบรรดาภูมิที่4คือเดรัจฉาน
ครับ
ภูมิที่3คือ
เปรต
ยักษ์
ครับ
นะครับภูมิที่2คือเปรต
เปรตครับ
และภูมิที่1คือนรก
สัตว์นรก
สิ่งเหล่านี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นประเภทที่ว่าเป็นวิญญาณร่วมโลกกับเรา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราก็ยังมีเทวดาอีก6ชั้น
ครับ
ที่เป็นภูมิร่วมโลกกับเรา
ครับ
นะครับจากภูมิเทวดา6ชั้นเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องสนใจ บรรดาชั้นที่6ขึ้นไป6 7 8 9 10 11เนี่ยนะ ให้สนใจเหมือนกันแต่ไม่ต้องสนใจมากจนเกินไป แล้วก็ทำไมต้องไปกังวลต่อชั้นที่4 3 2 1ก็คือ
ครับ อสุรกายเดรัจฉานอสุรกาย
เดรัจฉาน อสุรกายชั้นที่3 เปรตชั้นที่2แล้วก็นรกชั้นที่
ครับ ครับ
1เพราะเรายังมีตัวช่วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็วกเข้าไปในเรื่องของหลัก ความเรียกว่า สังสารวัฏในหลักของภูมิของพุทธศาสนาในหลักของอภิธรรมหน่อยหนึ่ง
ครับ
เรายังมีตัวช่วยอีก16ชั้นฟ้า
ครับ
ครับที่เราพูดกันมาเยอะแยะมากมายเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นตัวช่วย16ชั้นฟ้าก็คือตั้งแต่ชั้นที่11ขึ้นไป
ครับ
ถึงชั้นที่ 27เราเรียกกันว่ารูปประพรหม
ครับ ครับ
นะครับรูปประพรหมหรือ พรหมที่อยู่ในกามาวจร
ครับ
ถ้าหากว่าท่านยกจิตของท่านในการใช้ชีวิต โดยต้องระวังเรื่องของตัณหา นะครับกิเลสตัณหาอุปทาน แล้วก็ขาดจิตเมตตาขาดจิตอุเบกขา ขาดความมีสำนึกของความเป็นคน
ครับ
ว่าเราเป็นคนนะ ถึงเราจะเกิดมาชีวิตรุ่งเรืองจำเริญเพลิดเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมานประเภทแรกที่อาจารย์หมอใช้คำว่า
รับโอกาส
ผู้รับโอกาส
ครับ
ในทางตรงกันข้ามถึงเราจะเกิดมาประเภทไร้โอกาส
ครับ
คือประเภทที่แย่ดูแล้วจะไม่ไหวแน่ชาตินี้ทั้งชาติโอกาสที่จะพังงาดขึ้นมาก็เห็นที่จะยาก
ครับ
ก็อย่าเพิ่งคิดเพราะยังไงยังไง จากภพที่12ขึ้นไปถึง
ครับ27
27เนี่ยเขาเรียกว่ารูปภพ
ครับ ครับ
อยู่ในกามาวจร
ครับ
หรือเราจะเป็นคนชั้นกลาง ลุ่มดอนดอน
ครับ
ก็ให้คำนึงถึงไว้ว่ายังไงยังไงเรามีพรหมลิขิต
ครับ
สรุปแล้วทั้ง3ชั้นผู้ที่แรกเนี่ยเหมือนอย่างกับว่าชั้นล่างสุดเนี่ยจะหมดโอกาส
ครับ
แต่ผมก็บอกว่าถึงคุณจะอยู่ชั้นล่างสุด ดูท่าจะเหมือนดูว่าเสมือนว่าจะหมดโอกาส แต่คุณเป็นคนนะ
ครับ
คุณมีสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือพรหมลิขิตชะตาชีวิต
อืม
ถึงคุณจะเลอเลิศประเสริฐล้ำอยู่ในระดับสูงส่งจนกระทั่งต้องแหงนคอคุยกับคุณเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่คุณก็ไม่ได้ออกจาก อำนาจของพรหมลิขิตหรอกนะ
ก็ยังเป็นคนอยู่
ยังเป็นคนอยู่
ครับ
โอกาสที่จะพลั้งพลาดหล่นจาก พรหมลิขิตชั้นสูงลงมา
ก็มีเหมือนกัน
มาอยู่ในเงื้อมมือพญายมก็มี
ครับ
คุณอย่าล้อเล่นไป
ครับ
สรุปแล้วทั้งสามฝ่าย ถ้าเรามองในด้านรูปธรรม
ครับ
ก็อาจจะบอกโอ้โหชั้นสูงนี่น่าอิจฉา มองในด้านรูปธรรมบอกโอ้โหคนที่อยู่ระดับต่ำนี่น่าสงสาร
ครับ
แล้วก็มองชั้นกลางว่าโอ้นี่ประเภทนี้ท้าทาย ช่างเป็นนักกีฬา ที่อยู่ในสนามแข่งที่ลุ้นถ้วยทองรางวัลอะไรเงี้ยนะแต่สรุปแล้วทั้งกี่ฝ่ายก็แล้วแต่ก็หนีไม่พ้นพรหมลิขิต
ครับ ก็ยังเป็นคนอยู่นะครับอยู่ในขอบเขตของคนอยู่มนุษย์
เป็นคนอยู่ ครับอยู่ในอำนาจของพรหมลิขิต
ครับ ครับ
ตอนนี้พรหมลิขิตของแต่ละคนเนี่ยอย่างที่พูดคราวที่แล้วผมแทรกภาษา การแพทย์เข้าไปว่าการที่คนเกิดมามีพรหมลิขิตแรง
ครับ
นะครับจากด้านร่างกายหรือ body เนี่ยนะครับดูจากสรีระเนี่ยเขาจะต้องมีสิ่งซึ่งเป็นพลังเหนือพลังในตัวเขามากกว่าคนอื่น
ครับ
เช่นเป็นนักกีฬาแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันสูง มีความคล่องแคล่วว่องไวตั้งแต่เด็กตั้งแต่อะไรมามันก็ได้เปรียบใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ประเภทขี้กระโรโทมาตั้งแต่เด็กโยเยยองอแงตั้งแต่เด็ก
อืม
เลี้ยงจะรอดไม่รอดแหล่อะไรเงี้ยนะครับก็แสดงว่า อำนาจของความพร้อมในร่างกายใน body เนี่ยมันก็ไม่สู้คนอื่นละสู้คนอื่นไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่โอกาสมันมีที่จะมาพัฒนาตอนทางด้านกายสู้ไม่ได้แต่จิตมีโอกาส
ครับ
แล้วโอกาสที่คาดไม่ถึงอีกอันหนึ่งก็คือวิญญาณ
ครับ
นั้นที่ผมยกมาว่าคุณมีพระพรหม16 ชั้นเนี่ย จากชั้นที่ 11 ขึ้นไปซึ่งเป็นเทวดาทั่วไป 11 ชั้นที่ 12 จากที่มีเทวดาคอยอำนวยความสะดวกให้คุณแล้ว
12 12 ถึง27 ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่ชั้นที่ 11 19 8 7 6 จนมาถึงมนุษย์เป็นชั้นที่
ครับ
5 เนี่ยมีเทวดา
ครับ ครับ
และยังมีพรหมอีก 16 ชั้น
ครับ
คอยให้ ความสะดวกกับคุณ
ครับ
ถ้าคุณมีร่างกายแข็งแรง คุณชนะแล้ว
ครับ
คุณมีร่างกายไม่แข็งแรงโอกาสชนะคุณยังมี
ครับ
แต่ขออย่างเดียวว่าให้คุณยืนรับมั่นใจในตัวเองว่าเรามีเทพระดับมหาเทพ เป็นพระพรหม ที่คอยกำกับชะตาชีวิตเรา
ครับ
แต่คุณจะถูกกำกับหรือกำหนด ขึ้นอยู่กับจิตของคุณตัวเดียว
ครับ
งงไหมครับ
ก็คือคล้ายกับว่าที่ขึ้นกับจิตของเราเนี่ยก็คือเพื่อให้เข้าสู่
ครับ
เชื่อมโยงติดต่อได้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างให้พรหมลิขิตหรือทางพรหมพระพรหมเนี่ยที่คอยดูแลเราอยู่เนี่ย
ข้อเท็จจริง ครับครับ ครับ
เพื่อให้สามารถมาเชื่อมโยงกับเราได้มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะเป็นกฎกติกาอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้เราต้องปรับจิตเพื่อให้เข้าสู่ถึงพระพรหมอันนั้น
ครับ
นะครับ
แน่นอนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมที่ ต้องการตรงข้อมูลที่ตรงไปตรงมาอาจจะ ค่อนข้างรำคาญผมนะโดยเฉพาะผมไม่ใช่อาจารย์หมอปุณณวัฒน์
อ๋อครับ
ว่าทำไมจึงพูด มากมายเหลือเกินแต่ผมเผื่
ครับ
อว่าณวันนี้คุณ จะสำรวจพรหมลิขิต และคุณจะดำเนินชีวิตโดยใช้ตัณหาเนี่ยดำเนินไปเนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
พูดกันง่ายๆว่าคุณมีสิทธิ์ใช้ตัณหาซึ่งความว่าตัณหาเนี่ยเป็นคำไม่ดีนะครับคนจะติดลบแต่ผมขอยืนยันว่า ถ้าคุณเข้าใจในความหมายของตัณหาแล้วเนี่ยตัณหานั้นไม่บวกไม่ลบ
ครับ
นะครับเว้นไว้แต่ว่ามันเกิดเป็นกิเลสในตัณหา
ครับ
ถ้าเกิดกิเลสในตัณหาแล้วลบแน่นอน
ก็คือถ้ามันเกิดว่าในตัณหาเนี่ยถ้าเกิดมันมากไปแล้วมันคุมไม่ได้จนกลายเป็นกิเลสเนี่ย
กิเลสจะกลายเป็นเศร้าหมอง
มันลบ ครับ
ก็คือโลภ
มันก็กลายเป็นเครื่องเศร้าหมอง
โกรธหลง
ครับ
พอโลภโกรธหลงกลายเป็นกิเลสเกิดขึ้นมาในตัณหา
ครับ
แต่ถ้าตัณหาจริงๆเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของมนุษย์นะครับ
ครับ
ที่จะดำเนินเดินหน้าไป ด้วยความต้องการในสองกรณีคือความต้องการในชาติก็คือในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
กับความต้องการในภพ
ครับ
คืออภิสังขารชาติก่อน
ครับ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ เรามาอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าเรามีสิทธิ์ใช้ตัณหาแต่ต้องรู้จัก ระดับพรหมลิขิต
ครับ
นี้พอพูดบอกว่าพรหม16 ชั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะไปเอาพระพรหมมาเรียง16 องค์นะครับ
ครับ
โอ้โหบูชากันไม่หวัดไม่ไหวเลยเพราะว่ารูปพรหม ผมเคยได้ยินครับมีคนหนึ่งว่า ผมบูชาพระพรหม16 องค์ ผมก็งงเลย
อืม
บอกคุณไปบูชาทำไมเยอะแยะเขาบอกอ้าวไปเปิดในตำรา พุทธศาสนา31ภพ31ภูมิบอกว่ามีรูปพรหม16 ชั้น
ครับ
แล้วจึงเป็นอรูปพรหมอีก4 ชั้น
ครับ
ผมก็เลยเอาพระพรหมมาบูชา16 องค์
ครับ
ก็เป็นที่ขำขันนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วพรหมลิขิตในตัวเรานี่แหละครับ มันคือระดับจิต นะครับระดับจิต และระดับจิตที่จะเข้าถึงพรหมลิขิตเนี่ย ต้องติดตามด้วยคำว่าความรัก เขาบอกว่าพระพรหมติดตามด้วยความรัก ก็จะมองพระพรหมว่าเป็นเทพเจ้าชู้
ครับ
นะครับผมว่าอ้าวที่เขาเจ้าชู้เจ้าชู้นั่นเจ้าสั่งให้ชู้หรือคนสั่งให้ชู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่ใช่ครับอย่าเข้าใจพระพรหมผิด พอบอกว่าพรหมลิขิตติดตามด้วยความรัก ต้องกำกับ ความรักด้วยเมตตา
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราพูดมานานนะครับ
ครับ
ถ้าคุณเกรงว่าจะผิดพลาดจากพรหมลิขิตเพราะใช้ตัณหา บุกไปข้างหน้า แล้วกลัวว่าตัวโลภ นะครับตัวโลภจะผิดกฎของพ่อพรหม
ครับ
ตัวโกรธจะผิดกฎของพ่อพรหม
ครับ
ตัวหลงจะผิดกฎของพ่อพรหม
สามกองกิเลสเลย
สามกอง
ครับ
ก็จงเอากำกับด้วยเมตตา
ครับ
คุณต้องการอะไร คุณกำกับด้วยความต้องการคุณเริ่มด้วยความต้องการ แต่พิจารณาความต้องการนั้นด้วยเมตตา เช่นเจ้านายจะเอาเปรียบลูกน้อง
อืม
เราเอาเปรียบไปขนาดนี้มันผิดหลักพรหมลิขิตหรือเปล่า เอาเมตตาใส่เข้าไป
ครับ
เราเอาเปรียบในเรื่องการใช้งาน เราก็ต้องยอมเสียเปรียบในเรื่องของการปูนบำเหน็จ รางวัล
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างนี้ก็ เป็นเรื่องของเมตตาละ ต้องปูนบำเหน็จลูกน้องด้วยความรักด้วยความ เอื้ออาทร
ให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย
สมน้ำสมเนื้ออย่างนี้ทำได้ครับ
ครับ ครับ
เหมาะสมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะไปกังวลว่าโอ้โหไอ้นั่นก็ผิดไอ้นี่ก็พลาด จะเอาตัณหาดำเนินชีวิตก็บอกว่า ตัณหาบุก จะใช้ชีวิตแบบต้องการในความต้องการตัณหาแปลว่าความอยาก
ครับ
ก็อยากไม่ได้เดี๋ยว จะกลายเป็นผิดพลาดจากพรหมลิขิต
อย่างนี้ความดันขึ้นนะครับเครียด
เครียด เอาอาจารย์หมอดีกว่าผมพูดแล้วเครียดหมอพูดจะคลายเครียดสักหน่อย
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ย
นะครับ
ไอ้นั่นก็กลัวไอ้นี่ก็กลัว
กลัวไปหมด
นะครับมันก็สุดโต่งนะครับ
ครับ
มันก็ไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดแต่ว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราเดินทางสายกลาง
นั่นนะครับ
นะครับ ต้องพอดีพอดี
ครับ
นะครับอย่างที่อาจารย์ธวัชพูดถึงว่าตัณหาเนี่ยมันไม่ใช่ดีหรือเลวในตัวของมันเองหรอกแต่ว่าเราอยากให้มันเกิดก่อให้เกิดกิเลส
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโลภะโทสะโมหะนะครับซึ่งอันนี้ต่างหากที่ว่าเราจะต้องรู้จักมัน
ครับ
แล้วก็ดูแลมันได้นะครับแล้วก็อยู่กับมัน
ครับ
นะครับ คราวนี้ในส่วนเรื่องที่เรากล่าวถึงมากันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมเองคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็คงจะ เข้าใจกันได้มากพอควรนะครับ
ครับ
ทั้งในเรื่องของกลุ่มบุคคล3กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับโอกาสรอโอกาสหรือว่าไร้โอกาสนะครับแล้วก็ตบมาด้วยที่อาจารย์ธวัชพูดถึงเรื่องของตัณหานะครับที่ว่าเราจะต้องดูแลมันจริงๆมันไม่ใช่เป็นตัวที่เลวทั้งหมดนะครับแต่เราต้องดูแลมันว่าไม่ให้มันเข้าไป
ครับ
ก่อให้เกิดกิเลสนะครับแล้วก็การดูแลกำกับเนี่ยจะต้องใช้เมตตาเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็คือว่ามันเป็นข้อที่1ของพรหมวิหาร4พระพรหมนะครับผมเองก็เลยเข้าใจว่าในส่วนของเมตตาเนี่ยคงจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่ไขเราเนี่ยเข้าไปสู่เชื่อมโยงกับพระพรหมได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้หลายคน พิจารณาคุณธรรมของพระพรหมข้อแรก เสร็จแล้วก็ไม่กล้า ที่จะ คิดทำพูดให้มัน ออกจากกรอบ
ครับ
ก็คือเช่นว่าพระพรหมให้มีเมตตา พอจะทำอะไรทีโอ้เดี๋ยวขาดเมตตา
ครับ
พอจะคิดอะไรหน่อยคิดอย่างขาดเมตตา
ครับ
พอจะพูดอะไรหน่อยก็กลัวจะพูดอย่างขาดเมตตา
คือสุดโต่งไม่พอเหมาะพอสม
ครับเขาบอกว่าถ้าคุณใช้ตัณหา
นะครับ
แล้วประกอบด้วยเมตตาธรรม
ครับ
คุณก็อย่าให้กิเลสมันเกิด
ครับ
เช่นว่าคุณโลภ สนองตัณหา
ครับ
ก็ปรับมาเป็นลาภ
ครับ
สนองตัณหาซะเพราะถ้าโลภเนี่ย มันเกิดความ เรียกว่าก้ำเกินกัน
ครับมันไม่พอด้วย
แต่ ไม่พอลาภ
ครับ
เป็นสิทธิ์ของเราเราเอา
ครับ
โกรธ เอาแค่ฉิวผมบอกนะฮะถ้าโกรธนี่แค่
ครับ
หยุดลงแค่ฉิวนิดเดียว แล้วก็ จะโกรธกันก็ไม่ว่า แต่ให้หยุดลงแค่นั้น แล้วความโกรธก็ค่อยๆสลายไป
คือรู้จักประมาณ
ครับ
แล้วก็สลายไปในที่สุด
ครับพอโกรธแล้วก็ให้อภัย
ครับ
ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ตึงกันสัก5 วัน 7 วัน วันที่8ก็หย่อนลงมาสักหน่อย
ครับ
วันที่9ก็ก้าวไปสู่มิตรภาพอย่างเดิม
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการอโหสิ
ครับ
มันก็ไม่เกิดความพยาบาทอาฆาต
ครับ
โกรธก็กลายเป็น ความพอดี
ก็ดี
ความหลงก็เหมือนกัน
ครับ
เมื่อหลงแล้วนะครับ มันไปก่อให้เกิดกิเลส
ครับโมหะ
คือโมหะ
ครับ
ถามว่าเรากำลังหลงสิ่งนี้ เรากำลังหลงคนคนนี้เรากำลังหลงสถานที่นี้ หรือ นะครับ เรากำลังรักคนนี้ เรากำลังรักสิ่งนี้หรือเรากำลังรักสถานที่นี้
ครับ
ถ้ารักไม่เป็นไร
ครับ
นะครับแต่ถ้าหลงอ้าว มันทำให้เลื่อนเปื้อน
ขาดปัญญา
ขาดปัญญาเอาแค่รักได้ไหม
ครับ ครับ
อ้าวรักมันอาจจะพลาด
ครับ
กลายเป็น มีกิเลสเข้ามาแทรกในความรักก็เอาเมตตามากำกับความรัก
ครับ
เป็นรักบริสุทธิ์ ความจริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรที่ว่า คุณจะทำตามกติกาของเทพพรหม
ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเทพพรหมเนี่ย ก็คงจะนั่งขัดสมาธิผมว่านะฮะ รูปร่างของพระพรหมเนี่ย คงจะเอามือทั้ง8เนี่ยมาวางท่าขัดสมาธิ เป็นท่าลาภท่าเพชร
ครับ
เป็นปางของพระพุทธรูปไปแล้ว
ครับ
แต่ทำไมเทพพรหมเนี่ยมี8พระกรมี8มือ ทำไมถืออาวุธเต็มไปหมด
ครับ
แม้กระทั่งกระจกหรือคันช่อง
ครับ
พระพรหมก็ถือ
ครับ
เพื่อให้สะท้อนย้อนวาสนาเพื่อให้สะท้อนย้อนดูอดีต ที่เป็นมา
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกให้ผู้ชมว่าอย่ากลัวจนเกินไปพอเราเสนอข้อคำว่า ตัณหาบุกอัตตาบิดทำให้ผิดพลาดจากพรหมลิขิต
ครับ
ก็มีหลายคนกลัว
ครับ
ถึงขนาดจะหยุดคิด หากำไรหยุดคิดนั่นหยุดคิดนี่เพราะกลัวจะผิดพลาดจากพรหมลิขิตแล้วพระยมจะมาเอาตัวไปอะไรเงี้ยนะ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ธวัชผมเองก็คิดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือหลักการนะครับ
ครับ
ที่ว่าจะเชื่อมโยงติดต่อหรือว่าให้อยู่ในพรหมลิขิตเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแต่ว่าผมว่าผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจลึกเกินไปหรือว่าคิดเกินไปว่าจะให้หมดกิเลส
ครับ ครับเป็นวิปัสสนาไปเลยครับ
นะครับ ใช่ครับจะให้หมดกิเลสเพื่อให้นิพพานไปเลย
ครับ
นะครับผมเองก็คิดว่าอาจารย์ธวัชคงไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น
ไม่ครับเรา
ครับแต่เราพูดถึงหลักการโดยทั่วไปแม้กระทั่งพระพรหมที่เราพูดถึง16ชั้นเนี่ยท่านก็ยังไม่หมดกิเลส
กามาวจร
ใช่ครับเพราะท่านอยู่ในกามาวจรก็คือท่านยังชอบ
เป็นรูปประพรม
ของสวยของงามของอะไรต่างๆอยู่แต่ว่า
โดยเฉพาะมเหสีสวยๆฮะ
ครับแต่ว่ายังอยู่ในกรอบ
ครับ
นะครับอยู่ในกรอบอยู่ในเกมนะครับก็คือหมายความว่าเป็นยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับเป็นกิเลสแต่ว่ายังมีอยู่บ้างแต่ว่า
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามความรักความเมตตานะครับความที่ มีความรู้สึกปรารถนาดีต่อผู้อื่นต่างๆนี้
ครับ
นะครับแต่ก็ยังมีกิเลสอยู่ไม่ใช่ว่าจะไปนิพพาน
ถ้าท่านไปนิพพานเนี่ยทั้ง8กรของท่านเนี่ยท่านนั่งขัดสมาธิ
นะครับ
นั่งสมาธิหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่า พระกรทั้ง7ถืออาวุธถือนู่นถือนี่
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะมือที่ถือโซ่เนี่ย ผมพูดอยู่เสมอว่ามันมีความหมายมาก
อ๋อครับ
แต่มีมือเดียวพระหัตถ์เดียวที่แตะอยู่ที่พระอก
อืม
อุเบกขานะ
ครับ
หรืออาจจะบอกว่าอุมา มเหสีฉันนะ
อ๋อครับ
ลักษมีก็มเหสีฉันนะ
ครับ
รัศมีก็มเหสีฉันนะอันนี้ตำราบอกนะครับท่านผู้ชมอย่าโกรธผม
ครับ ครับ
ก็แตะอยู่ที่ พระอุระก็คือ
ครับ
จิต มีจิตมือเดียวเนี่ย นะครับแตะอยู่พระอุระเพราะฉะนั้นถ้าหากกลัวพรหมลิขิต จะผิดพลาดจากพรหมลิขิตแล้วเลิกต่อสู้ชีวิตหยุดทำมาหากินผิดนะครับ
ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดในวันนี้
ไม่ใช่เรื่องที่เราเสนอ
ใช่ไหมครับไม่ใช่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่ากังวลครับ เพียงแต่ฟังเราไปให้ดีแล้วท่านจับไปต่อเป็นตัวจิ๊กซอว์
ครับ
แล้วเรื่องภาพศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีผู้ท้วงมาทางมือถือที่เราได้ให้เบอร์ไว้เนี่ยว่าพักนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงกลับไปเปรียบวิทยาศาสตร์อะไรให้ยุ่งไปหมด
ครับ
ผมบอกให้เห็นใจเด็กวัยรุ่นบ้าง
ครับ
นะครับบางทีเขานั่งชมอยู่โดยไม่รู้ นะครับเขาหันมาฟัง มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์หมอพูดถึงการทำงานของร่างกายทางด้านอนาโตมีอะไรนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะเด็กวัยรุ่นก็สนใจ
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับโลกวิญญาณด้วยหรือ
ครับ
ไอ้ ระบบในร่างกายเนี่ยผมว่ามันเกี่ยวครับยังไงยังไงมันก็เกี่ยวทุกเรื่องมันโยงกันปัญญาแมงมุมหมด
ครับ ครับ
ครับเราจะต้องลาท่านผู้ชมภายใน2 นาที
ครับ
อาจารย์หมอจะทิ้งท้ายไงครับ
ก็อย่างที่สรุปกันเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ครับ
สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องการให้คนหมดกิเลสนะครับแต่ว่าอาจารย์ธวัชพูดถึงว่าอย่าให้เกิดกิเลสใช่ไหมครับอันนี้แต่ว่าเป็นในระดับหนึ่ง
ครับ ปรับ
ครับปรับในระดับหนึ่งเพื่อว่าคือถ้ามันมีก็น้อยๆหน่อย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะนะครับ
ครับ
ในส่วนของโทสะเนี่ยมันเคยมีคนแย้งนะครับอาจารย์ธวัช ว่าเอ๊ะอย่างนี้เจ็บไม่รู้จักจำนะสิ ใช่ไหมครับพอดีว่าพออาจารย์ธวัชพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมเลยบอกอ๋อมันมี
<laughs>
timing คือมีเวลา
ครับ
อาจารย์ธวัชบอก5วันโกรธ 5วัน
หาโกรธ5 วันวันที่6 ก็ให้ลดลงหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเป็นถึงวันที่8แล้วค่อยๆเบาไป
ที่ 8 ที่9ก็
ไม่ใช่ว่าโดนตบหัวปั๊บดีทันทีเลยนะครับโอเคงั้นก็แก้ปัญหาตรงเปราะนี้ไปได้นะครับว่าเจ็บแล้วก็จำเหมือนกันแต่จำ5วัน8วัน
9ไปสู่จุดเดิม <laughs> ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็คงจะต้องฝากผู้ชมนะครับว่าเราคงจะต้องคุยกันต่ออีกในตอนครั้งหน้าใช่ไหมครับและอาจารย์ธวัชจะ
ครับ ครับ ก็หลากหลายหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเราต้องการจะเป็นธรรมะประยุกต์นะครับให้มันทันยุคทันสมัยครับแล้วก็ท่านเห็นสมควร
ยังไงอีกครับ ครับ
หรือ ไม่เห็นด้วยเราก็เปิดโอกาสให้ท่านท้วงติงมาได้นะครับ รวมทั้งข้อเสนอนะครับว่าท่านอยากให้เรานำเรื่องอะไร มาเปรียบเทียบกับเรื่องของญาณทัศนะก็คือความจริงที่หยั่งลงไปถึงความจริงครับงั้นวันนี้กลับลาท่านผู้ชมนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ
เกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกับ กรรมเก็บกฎ27ตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกรรมรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย